สวัสดีค่ะ อยู่กับแองจี้ค่ะณัฐชัยสุรเดชพบกับพับกบรายการ Read the Line ค่ะ ขอเชิญพิธีกรทั้งสองคน พี่ฮาร์ดกับพี่เอ็กซ์ค่ะ เย
เย้
้
โอ้โหวันนี้มีคนเปิดตัวให้เราครับ
โอ้โหเปิดตัวดีไม่ต้องเปลืองแรงเราสบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีใหม่สวัสดีใหม่
ชื่ออะไร
สวัสดีอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีอีกรอบ
แล้วหนูมาทำอะไรคะเนี่ย
มาถ่ายรายการค่ะ
อ๋อรายการอะไรครับ
Read the Line ค่ะ
อะไรนะอะไรนะ
Read the Line ค่ะ
Read the Line โอเคแนะนำตัวอีกทีแนะนำตัวกล้องนี้
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อนาตาชาสุรเดชค่ะ แองจี้ค่ะ อายุ 13 จะ 14 แล้วค่ะ
เรียนอยู่มอะไรครับตอนนี้
ม.3 ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
13 จะ 14 ไงเขาถามเขาพูดไปแล้ว
13 จะ 14 แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่ เนี่ยเราไม่ตั้งใจฟังเลยนั่นแหละอันนี้เป็นแองจี้นะถ้าเกิดในวงการก็รู้จักกันในแองจี้แองจี้จีโน่เขามาคู่กันพี่น้องกันตัวท็อปทั้งคู่ท็อปฝั่งชายท็อปฝั่งหญิง
อ่า อ่า ใช่ ใช่
วันนี้ก็เอาน้องมาสัมภาษณ์เพราะว่าแยกกันดีกว่านะเอ็กเดี๋ยว
อืม แยกก็จีโน่มารวมอีกทีหนึ่ง
น้องชายมา อะไรอะไรติดจมูก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแอบแต่อ่างน้องเหรอ
ไม่ใช่ขนตา
อ๋อเหรอ
เราขนตา
ขนตาติดอยู่ตั้งแต่ซีนแรกแล้วอะคิดดูแล้วกัน
เอ้ย
จริงจังมั้ย
ปกติไม่เคยเจอโหมดแต่งหน้านะวันนี้มาแบบแต่งหน้า
วันนี้แต่งหน้าเหรอใช่เหรอวันนี้แต่งหน้าเหรอ
แต่งหน้า
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะรู้ว่าแองจี้มาเริ่มเล่น surfskate ยังไง
ตอนแรกน้องชายหนูเขาเล่นก่อน แล้วน้องเขาขิงหนู
อ่า
หนูก็เลยอยากเล่นด้วย อีกวันหนึ่งหนูก็ซื้อแผ่นเลยแล้วก็เล่นเลย
จีโน่เล่นก่อน
ใช่ วันหนึ่งค่ะ
จำได้ไหมตอนนั้นเล่นแผ่นอะไรกัน
จีรี่ค่ะ
เริ่มจากจีรี่อ่ะเนี่ย
อืมโหจีรี่
ใช่
โห
ยอดฝีมือเนี่ยเริ่มจากจีรี่อ่ะ
แล้วดูตอนฟอร์มกันตอนนี้ดิ
เออ
นี่เริ่มจากจีรี่คิดดูเขาขิงอะไรเราตอนนั้นจีโน่ขิงอะไรเรา
สุดยอดอ่ะ เออ
มันคาบได้แล้ว
อ๋
หมาย
ใช่
อ
ถึงแค่ไปข้างหน้าได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไปข้างหน้าได้ยืนเบาะได้มันก็ขิงหนู
ขิงยังไงไหนลองเลย
ซึ่งตอนนั้นเรายังทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ หนูยังเล่นไม่ได้ไงทำไม่ได้
เขาขิงยังไงแบบ
แบบดูดิ เนี่ยโน่เล่นได้แล้วทำไมแบบทำไมไม่เล่นนะกระจอกว่ะ กระจอกว่ะ
กระจอกว่ะ
โอ้โห
อะไรอย่างงี้
มันใช้คำว่ากระจอกใส่กันเลย
เฮ้ยแต่แค่คำว่ากระจอกแค่เนี้ย
มันพุชตัวเอง
สามารถสร้าง เออสุดยอดอ่ะ
แล้วก็เล่นมาตลอดคือเล่นเป็นตอนนั้นกะเล่นแบบขำๆหรือว่าเล่นแบบเฮ้ยเราอยากเก่งแล้วเราอยากแข่งแล้วคิดอย่างนั้นไหม
อืม
หนูเล่นก็ขำๆ แค่แบบว่าสู้กับจีโน่ได้สองคน
นี่คือไม่แข่งกับใครเลยจะแข่งกันเองสองคนเงี้ยเหรอ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าแบบว่าเขามีพวกงานแข่งด้วย
มีแข่งไหม
เริ่มเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ ที่เล่นกับจีโน่อะ
ต้องนะ2 ปีที่แล้วนะใช่ปะ
ใช่2 ปีประมาณ11หรอ11 12
ก็ถือว่า
โหจีโน่ก็เด็กกว่าเราเท่าไหร่
ปีหนึ่งค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้2 คนเลยนะทั้งพี่ทั้งน้องก็คือแบบล่ารางวัลกันสุดๆอ่ะจากเริ่มจากแผ่นจีรี่อ่ะแค่ขิงกันอ่ะดูดิ 2 ปีนี่มาไกลมากเลยนะ
ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง เออ กวาดรางวัลไปไม่รู้กี่รางวัลแล้วเนาะจำได้แบบว่ามีอันไหนบ้างที่ได้รางวัล
เล่าให้ฟังหน่อย แบ่งดีไหมพี่เอกเพราะน้องก็ pump track ด้วยนะมี
อ่ะได้
pump track ด้วยปะหรือไม่ค่อยเล่น pump track
บัมแท็กหนู ไม่ค่อยได้เล่นหรอก
เพราะอะไรอ่ะมันชนกับใครเปล่าแบบมันมีศัตรูแบบคู่แข่งอะไรเปล่าถึงไม่อยากไปชนเปล่า
อ๋อ เออ เออ มีคู่แข่งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
หนูไม่อยากแข่งกับคนผมเปียแม่ดัดฟันนะคะ
อ๋อ ก็คืออองฟองนั่นเองพี่รู้
ใช่พี่อองฟองค่ะ
พี่อองใช่ไหมที่เล่นตะมูตะตา
ใช่
ไม่ใช่ปูเป้
นะอ๋อไม่ใช่เหรอ อันนั้นปล่อยให้เขาเป็น
เป็นแชมป์ไป
เป็นแชมป์ของเขาไป
แชมป์ฝั่ง pump track
อ่า
แต่ไล่รางวัลคร่าวๆให้ฟังหน่อย
อ่า
ล่าสุดก็เลเบค่ะเลเบ
ไม่เอาล่าสุดดิเอาแบบเอาตั้งแต่แรก
ขอเอาตั้งแต่ครั้งแรกเลยดีกว่าตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกเหรอเท่าที่จำได้
เอาที่จำได้ก็ได้
เท่าที่จำได้ด้วยวะ
ติ๊กตักติ๊ก
NYLA หนูได้ที่2มา
อ่า
ที่เดอะมาร์เก็ตเหรอโอ
ใช่ใช่
้
แพ้ใครอ่ะ
แพ้พี่อองฟอง
และอันที่สอง
ก็
ติ๊ก
อ๋อ
แล้วก็ลากันไปก่อนนะครับรายการสวัสดีครับผมอะไรเนี่ยนานจังเลย
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสวัสดีครับ เฮ้ โอ้ย
หนูจำได้แค่เลเบอ่ะ
ล่าสุดอะนะ
ใช่
เชียงใหม่อะ
อ๋อเชียงใหม่ก็
บางแสนน่ะ
ลืมเชียงใหม่ เซิร์ฟสเปซอ่ะ
เออ
อ๋อสเปซได้ที่3ค่ะ
แหลมแดงอ่ะ
แลมแดงได้ที่2แล้วก็
เนี่ย ต้องให้โค้ชเขาบอก
อ๋อบาโวได้ที่1ค่ะ
สรุปคนที่ไปแข่งจำอะไรไม่ได้เลย ไอคนอยู่รอบๆจำได้หมดเลย อะไรวะเนี่ยนี่เทปอะไรกันครับเนี่ย
นั่นดิ เออ
หนูจำไม่ได้จริงๆ
อันนี้พี่ถามย้อนไปครั้งแรกเนี้ยเราแข่งตอนนั้นเราท่าเธออะไรพวกนี้เราครบหมดแล้วปะ
ไม่ค่ะหนู
ทำอะไรได้บ้างตอนนั้นที่ไปแข่งครั้งแรกคือ NY ใช่ไหม
ครั้งแรก NY
นี่คือแข่ง wave ramp นะ
เอ้ย ESC
เอ้าเนี่ย AC
ค่ะ
อ่า
คือ wave ramp ครั้งแรกอะครับ
ใช่ครั้งแรก
อันนั้นคือทำอะไรได้บ้าง
Snap แล้วก็หนูเพิ่งฝึกแอร์หนู
เฮ้ยมีเสียงแบบมีแอร์เข้ามา มีเสียงเข้ามาเสียงผีเหรอ
ผีค่ะผีใช่ผี
มี snap มีแอร์แล้วอะไรอีกอ่ะ
เราเฮา
ได้แล้ว layback ได้ยังตอนนั้น
layback ได้อยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่สวย
ได้แล้วแค่นั้นก็คือเริ่มแข่งแล้ว
ใช่
ได้ที่เท่าไหร่
ได้รางวัลไหม
ไม่ได้
เอ้า
เอ้าเหรอ
ก็แข่งมั่วๆไม่มีรางวัล
คือครั้งแรกไม่มีรางวัล
อ่า
แล้วก็ไม่ท้อแข่งอีก
แต่ มันก็อยากทำมันก็ทำให้อยากแข่งอีกอ่ะ
แต่ตอนนั้นคือไม่ได้เปรียบเทียบกับจีโน่แล้วมั้งเริ่มมองคนอื่นเป็นคู่แข่งหรือยัง
ฮะ หนูก็ยังคิดว่าเรายังไม่ได้เก่งเท่าเขาอ่ะ
นี
อ่
ก็ทำให้เราแบบ
่
า
ขึ้นไปอีกเรื่อย
แล้วตอนนั้นมี New Wave หรือยังครับ
อาจารย์อ๋อ
ๆยังค่ะยังไม่รู้จักใครเลย
อ๋อยังไม่รู้จักก็แสดงว่ายังไม่รู้จักยังไม่เจอคัตเตอร์ใช่ไหมตอนนั้นเจอคัตเตอร์ยังเจอพี่คัตเตอร์
เจอแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่สนิท
จริงๆย้อนเวลาได้ก็ไม่อยากจะเจอ
ใช่ค่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่อยากจะรู้จัก จริงๆย้อนเวลาได้อย่าไปเจอนะคนเงี้ยจริงๆไม่ย้อนไม่ได้พี่ก็ไม่เอาเฮ้ยมีเสียงอีกแล้วมีเสียงอีกแล้ว
ผีค่ะผี
นั่นแหละแล้วหนูก็แข่งอีกก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆได้รางวัลตอนไหน ที่ได้รางวัลแรก
NY นั่นแหละค่ะ
ก็น่าเอ็นวายคือได้ที่ 2นี่คือ
ใช่ ที่สองแอร์ได้แล้ว
air frontside เก่งมากนะพี่ช่วงนั้นแบบเพิ่งเริ่ม
โหเทคเก่งแล้วใช่ และเด็กด้วยอ่ะ
โหช่วงนั้นเด็กโหด
เออ
ผู้ใหญ่ไม่อยากเจอเลยเด็กอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากเจอกันโหดจัดแต่ละคนแล้วตอนนั้นพอได้รางวัลแล้วมันทำให้เรากดดันมากขึ้นไหมในการแข่งครั้งต่อๆไป
ไม่ค่ะ
สนุกขึ้นปะ
สนุกค่ะอยากแข่งอีกไปเรื่อยๆอยากได้อีก
อยากได้รางวัลอีกเหรอ
อืม
ใช่
เอาเหรอแต่เท่าที่พี่รู้จักหนูมาหนูก็เป็นคนซีเรียสเหมือนกันนะเวลาแข่งอ่ะ
ได้เจอเพื่อน
เพราะว่านี่ถ้าเกิดไม่แข่งก็ไม่รู้จักหรอกนะพวกเด็กๆพวกอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เจอใครหรอก
แต่ตอนนั้นอ่ะอย่าง NY เงี้ยคือเราเจอแก๊ง New Wave หรือยัง
ไม่ค่ะพี่คัตเตอร์
พี่คัทนี่เข้ามามีส่วนในการ train เราไหม
เขาก็สอนหนูสอนเรื่อยๆสอนทุกอย่าง
โอ้โหเรียกได้ว่าคัตเตอร์นี่เป็นอาจารย์เราเลยปะเนี่ย
คัตเตอร์เป็นอาจารย์หลายคน
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเรียนกับคัตเตอร์เลย
เพราะมันเกิดแก๊ง New Wave ใช่ไหมแก๊งเนี้ยก็จะมีใครบ้าง
ก็เพิ่งมาเริ่มทำก็ตอนมีอโปคุณน้องมิกปั๊บก็พี่คัตเตอร์หนูจิโน่
ประมาณนี้ใช่ไหม New Wave มันเป็นอะไรอะสำหรับแองจี้
ประมาณ มันเป็น เหมือนเราไปรวมกันเพื่อให้เราปรึกษากัน
แนะนำกันเอ
แนะนำกันประมาณนั้นค่ะ
งโดยมีพี่คัทเป็น
เฟนเตอร์
ตัวกลาง
head ที่ฮาร์ดเห็น New Wave อะมันเหมือนแบบเด็กอะพัฒนาเร็วมากน่าจะพอได้เล่นด้วยกันด้วยมั้งแล้วก็แข่งกันเองขิงกันเองอะขิงกันเอง
อ่า คืออะไร New Wave อันนี้พี่ไม่รู้จริง
บ้านเหมือนบ้านหลังหนึ่งที่แบบว่าเราทำขึ้นมาเพื่อให้แบบว่าเด็กมีที่ยึดเหนี่ยว เมื่อก่อนเด็กมันต่างคนต่างเล่นใช่ไหมรู้จักกันอะไรเงี้ยเอ้ยงั้นเดี๋ยว
ๆอ๋อ
ทำทีมนี้มาแล้วก็เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันเลยแล้วก็มาเล่นด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยก็สอนกันแลกเปลี่ยนเฉยไม่ได้แบบเป็นอาจารย์ขนาด
เหมือนแลกเปลี่ยนกันมากกว่านะก็ทำให้แบบเด็กมันโตไปด้วยกันนะพี่แล้วพอแข่งเงี้ยแบบอย่างแองจี้อ่ะก็จะเป็นฝ่ายผู้หญิงส่วนจีโน่อ่ะเป็นฝั่งผู้ชาย
อ๋อ ฝั่งผู้ชาย
เวลาเล่นกันเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเล่นมาพร้อมกันมีการเปรียบเทียบกันปะสองคน
ไม่ค่ะ
ก็เห็นเราบอกว่าเหมือนเราเหมือนขิงกันนะแต่พอแข่งมาเหมือนโดนเปรียบเทียบไหมกดดันไหมเช่นแบบเฮ้ยจีโน่มันทำท่านี้ได้แล้วเราทำเราก็ต้องทำได้มีไหม
ก็คิดแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็ให้การสอนกัน
สำหรับหนูอ่ะหนูนิยามการเล่นตัวเองอ่ะต่างจากจีโน่ยังไง
อืม
จิโน่มันเล่นแบบออกไปเวโหดไปเลย
เดือดเดือด
ใช่เดือดๆเลยอ่ะ
ดูดู
ผู้ชายอะนะผู้ชายเล่น
อ่า
ผู้ชายหนูก็คงแบบผู้หญิงอ่ะกุลสตรีกุลสตรี
ดุดุ จริงเหรอก็ไม่ใช่นะก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะ
อันแน่
<laughs> ก็
แต่แบบเหมือนพี่เอกก็เห็นนะน้องเล่นจะเก็บสรีระสวยครับ
อ่า ใช่เก็บกว่าจีโน่
แองจี้จะใช่จีโน่มันจะทะลุทะลวงอ่ะมันจะรุนแรงหน่อยไอ้นี่จะเก็บสวยแต่คนละสาย
ใช่ อ่า อันนี้จะ soft อ่า
ทั้งที่เล่นมาด้วยกันนะเห็นป่ะคือ surfskate นะครับมันก็จะมีสไตล์ไม่เหมือนกันอ่ะแล้วแต่คนว่าแบบจะ
ใช่
present ตัวเองออกมายังไงเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยขนาดเล่นด้วยกันมานะเป็นพี่น้องกันนะ
ใช่แต่ว่า ท่าทางก็ไม่เหมือนกันใช่
นะเสน่ห์นะพี่เอก
ใช่มีไอดอลคนโปรดไหม
ถักเปียค่ะดัดฟันเล่นปั๊มแท็ก
เอาอีกแก
เฮ้ย
คนนี้มาอีกแล้วถักเปียดัดฟันเล่น pump track เนี่ย
ชอบแข่งกับเขาเจอกันบ่อยค่ะ
เดี๋ยวคนดูจะงงอธิบายไปเลยเขาคือใคร
คือใครอ่ะ
ปอปอค่ะปูเป้
ปอปอปูเป้
ป๊อปคอนป๊อปคอน
อ๋อป๊อปคอร์น
ปูเป้
<laughs> ปูเป้ปู
อ่
นะปู
เป้
า
เป้ก็แข่งกันบ่อยมากพี่เอ็กตามดูแข่งกันบ่อยมากเจอกันทุกเวที
อ่า อ่า เพราะเขารุ่นใกล้ๆกันใช่ไหม
อายุเท่ากันปะ
หนูเป็นพี่ค่ะหนูเป็นพี่
หรอใครได้รางวัลเยอะกว่ากัน
เอาเว็บแรมนะ
มีคนกระซิบ
ไม่รู้ก็ลองนับ
พี่ว่าน้องจำไม่ได้หรอก
เพราะปูเป้อะหาห้าสนาม
อ่า
ห้าสนามแต่ชนะมาหกครั้งเพราะเลเบชนะ2 ปี
อ่า
อ๋อเพราะแข่งก่อนเขาแข่งก่อนเรา
แม่ทำผลงานอยู่นั่นน่ะ
หนูไม่ค่อยเอาถ้วยไว้กับตัวเอง
แล้วถ้วยหนูอยู่ไหน
อยู่ที่สนาม
โอ้คิดว่าอยู่กับปูเป้ตลกเลย ก็ผมก็คิดอย่างนั้นจริงๆพี่เอกว่า
อืม
เด็กสองคนมันแข่งกันมันต้องไม่ถูกกันแน่เลย
อ่า
เออแต่เปล่าเลยจริงๆมันสนิทกันสองคนมันสนิทกัน
พี่อะทันเห็นสองสนามก็คือ
เออพี่เอกไปดูกับตา
ที่บางแสนที่บางแสนก็คือเซิร์ฟสเปซกับเลเบที่
เซิร์ฟสเปซ อืม
เห็นเขาแข่งกันนะซึ่งจำไม่ได้ด้วยว่าเออปูเป้ได้เลเบแต่ว่าที่บางแสนนะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นปูเป้หรือว่าแองจี้
ปูเป้ได้ที่หนึ่ง
ใช่ป่ะ
ที่บางแสนเหรอ
ใช่ใช่หนูได้ที่สาม้
โอ อ้าวทำไมอ่ะทำไมเราไปหลุดอย่างนั้นน่ะ
เอ้าเหรอหนูได้ที่สามเหรอ แล้วใครได้ที่สองอ่ะ
ที่สองปิ่นได้ที่สาม
ใช่เหรอ
ไปเอาปูเป้มาสัมภาษณ์ด้วยปะ
เออ
อะไรวะเนี่ย
หนูได้ที่สามไม่ใช่เหรอ
ปิ่นได้ที่สาม
ใครที่สามนะแม่
ปวดหัวปวดหัว
อ๋อ
จำไม่ได้อะหนูได้เยอะเกินไป
นี
นี่
ไปเก่งซะแล้ว
ขิงเขาอีก พี่เห็นสองคนเนี้ยเพราะว่าพี่มาทีหลังอะพี่เพิ่งเริ่มแบบช่วงท้ายๆอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบอุ้ยเด็กสองคนนี้เก่งจังเลยอะไรเงี้ย
อืม อ่า เก่งเก่งมากนะเด็กแบบเด็กผู้หญิงอะนะพี่เอกนับกันไม่กี่คนเองครับเด็กผู้หญิงอะที่จะเล่นกันมาถึงจุดที่แบบเออแม่งเราดูเราเป็นผู้ใหญ่เรายังชื่นชมอะ
ใช่ ใช่ ท่าแต่ละท่าคือแบบโอ้โห
เออมันไม่ได้เล่นธรรมดานะเดี๋ยวไปดูลีลาตอนแองจี้เล่นก็ได้
โอ้โห ใช่ ผู้ใหญ่สู้ไม่ได้อ่ะ
สู้ไม่ได้อย่า
ตีลังกาเลยค่ะ
คัตเตอร์สู้ไม่ได้อ่ะคืออาจารย์สู้ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไปคัตเตอร์อีกแล้วเหรอตอนเราไปแข่งเนี้ยโดนกดดันจากรอบข้างเยอะไหม
ไม่ค่ะ
เอางี้ดีกว่ามีอันไหนที่รู้สึก
ไม่เลย เออ
กดดันมั่ง
เหมือนหนูว่าชอบพูดว่าไม่กดดันการแข่งมันก็ต้องมีบ้างวะ
มันชอบคิดไปเองคิดมากหนู
เออจริง
แต่ว่ามีคนคอยช่วยหนูอยู่ค่ะ
นั่นก็คือ
ใครเอ้า
ชื่อพี่คัตเตอร์ศิระวันเดอร์เซอร์บอยค่ะ
อ๋อเป็นความลับนี่เป็นไง
อ๋อนี่
บอกนะเมื่อกี้ก็บอกความลับอยู่
เขาให้คุณค่ากับพี่คัทนะครับคัทเป็นคนงั้นแหละคัตเตอร์ก็จะคอยให้กำลังใจหมดทุกคนเลย
ตัดออกค่ะ ค่อยเก็บตังค์ทีหลัง
คอยมาเก็บตังค์สคาร์สอนทีหลัง
เอ๊ะแล้วที่เชียงใหม่เราได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
สาม
เหรอ
ใช่ปะเนี่ยต้องเช็คกับคนอื่นก่อนเลย
ใช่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 
ใช่ค่ะจะได้ที่สอง ปูเป้ที่หนึ่ง
ใช่
นั่นแน่
อ้าวโหคุณแม่สุดยอดเลยอ่ะ
นั่นแน่ ไม่ชอบตรงปูเป้ที่หนึ่ง ชอบตรงนี้แหละ
<laughs> เน้นด้วย ตกลงไอดอลคือปูเป้จริงไหมเนี่ย
มีสองคน
อ่ะมีปูเป้คนหนึ่งและอีกคนหนึ่งใครไม่เอาคุณแม่นะคุณแม่ปูเป้
ใครอะใคร
คุณแม่ปูเป้ค่ะ น้องชายตัวเอง
จริงเหรอเราก็ยอมรับว่าจีโน่เก่ง
อ่า อ่า
ใช่ หนูก็ชอบ
ก็ถูกนะเพราะว่าเป็นคนจุดประกายให้แองจี้เล่นด้วยนะ
อ่า
ถ้าพูดถึงนะตั้งแต่แรกที่แองจี้เริ่มเล่นก็คือจีโน่มาขิงขิงเสร็จปุ๊บก็กูต้องสู้น้องให้ได้กูต้องสู้น้องให้ได้เลย
ไม่ยอมกันอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ไหมทุกท่าที่โน่ทำได้เราก็ต้องทำได้
ค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มยอมมันนิดหน่อยแล้ว
จีโน่มันโหดมันโหด
โหดไป
เออเออ
แต่นี้อันนี้พูดในมุมผมเลยนะน้องศักยภาพเขาถึงใครดูเทปนี้ก็รู้สึกว่าสปอนเซอร์ได้อะไรได้ก็ดูน้องคนนี้ไว้
อ่า ใช่
ทั้งคู่เลยแองจี้จีโน่อ่ะสองคนอ่ะใคร
อืม
support ได้ก็นิดนึงครับ
โอเคมีรายการไหนที่รู้สึกกดดันที่สุดไหม
ก็เกือบทุกรายการค่ะเพราะหนูชอบคิดเอง
เหมือนแองจี้เหมือนเป็นเด็กแบบอันนี้จากมุมฮาร์ดนะคือเคยเจอแองจี้ครั้งแรกที่เซิร์ฟสเปซแองจี้นิ่งมากเลยนะไม่พูดกับใครแล้วก็คนอื่นซ้อมซ้อมไปแองจี้รอมุม
อ่า ใช่
ramp ว่างจริงแองจี้ถึงลงหนึ่ง
อืม
run เล่นเต็ม run แล้วก็ออกแล้วก็ไปนั่งเหมือนเดิมอย่างเงี้ยไม่พูดไม่จาเลยเราก็รู้สึกว่าแองจี้อ่ะเหมือนเฮ้ยซีเรียสป่าวะมันจริงจังกับการซ้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หรือเราดูไม่ออกเขาหน้านิ่งแล้วก็ดูงงๆเอ๊ะอะไรดีวะ
ใช่แต่จริงๆอ่ะผมว่าไม่ใช่หรอกผมว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นอย่างนี้เองไม่ได้เครียดอะไรหรอกเออพอรู้จักแล้วไม่ได้มีอะไรหรอก
<laughs> แล้วหนูมีการเตรียมความพร้อมยังไงในการแข่งบ้างสมมติอีกวีคนึงจะแข่งแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้าง
อืม
เล่นไปเรื่อยๆเล่นแล้วก็พักเล่นแล้วก็พักไม่ให้ตัวเองเจ็บ
และมีวิธีการฝึกไหม
เหมือน เออมีไหมวิธีการฝึกซ้อมเตรียมตัว
ปกติค่ะเล่นปกติเลย
เฮ้ยแต่เราไปเรียนกับครูเล็กมาที่ใต้ได้ไปคุกคีเรียกว่าได้ไปคุกคีมันทำให้เราได้เรื่องการซ้อมมาไหมวิธีคิดวิธีเล่นเปลี่ยนป่ะครับ
อืม อ่าใช่ ก็มีค่ะ
อืม
ก็มีอยู่
เห็นบอกว่าทรหดมากเล่าให้ฟังได้ไหมโดนอะไรบ้างเช้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้โดนหนักขนาดนั้นแต่ว่าจีโน่อะโน่มันแบบปวดเข่าไงช่วงนั้นมันก็เลยต้องโดนยืดหน่อย
อ่า อ่า เรียกว่าซ้อมแบบเซิร์ฟทะเลเลยนะ
ใช่
กี่วันอะที่เราไปอยู่กับครูเล็กอะ
7 วันค่ะ
อาทิตย์หนึ่งที่อยู่กับครูเล็กเป็นไงบ้าง
ประสบการณ์เล่นเซิร์ฟครั้งแรก
ปากแตกค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีสำหรับแองจี้แต่มีคนกระซิบพี่มานะบอกว่าแบบหนูร้องไห้เลยแบบแอบไปร้องไห้เลยท้อเลยอะไรเงี้ย
ดีค่ะ อืม ใครวะ
จริงเปล่าอันนี้เรื่องจริงป่ะ
หนูก็ร้องไห้ค่ะหนูกลัว
กลัวทะเลเหรอ
หนูกลัวอยู่แล้วหนูกลัวตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่หนูบอกว่ากลัวทะเลอะ
เออทำไมถึงกลัวทำไมถึง
หนูชอบดูหนัง ฉลามที่มันมีฉลามอ่ะ
นั่นไง
โอ้โหโคตรเก่าเลยอะ
จอป่ะ
เก่าเก่าอ่ะ
ฮะ
จอ
เออเรื่องจอ
จำชื่อหนังไม่ได้แต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยอ่ะหนูกลัว
ก็เลยมีความทรงจำไม่ดีกับทะเล
ใช่
พี่ก็กลัวนะไปอยู่เวลาอยู่กลางทะเลจริงๆแล้วเราแบบจินตนาการมันแบบไม่
เออก็กลัวเดี๋ยวนี้ผมยัง กลัวเลย
ฉลามจะมาทางไหนอะไรเงี้ยใช่ไหม
มันเหมือนอะไรนะเออสงครามโลกอะพี่อันนู่นก็คืนนี้ก็มาทุบนู่นทุบนี่
อ่าคลื่นมันโดนคลื่นใช่ไหม
ใช่โคตรน่ากลัวเลยอะ
ได้ดูคลิปฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยบ้างป่ะ
เออได้ดูคลิปบ้างปะพวกพี่ก็จะดู IG ฝรั่งอะไรเงี้ยเราได้ดูไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ดูเลยไม่ดูใครเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ดูค่ะ
แล้วท่าใหม่ๆที่เราได้อะเกิดจากอะไร
พี่คัตเตอร์
หันไปมองพี่คัตเตอร์อีกแล้ว
อาจารย์คัตเตอร์เป็นคนถ่ายเทให้เราหมดเลยเหรอเนี่ย
หนูไม่ค่อยแบบทำท่าตามคนอื่น
ก็คือเล่นเท่าที่เราเล่นเออ
ถ้าทำ
อย่างพวกพี่ชอบดู IG แล้วเห็นใครเขาทำท่านี้เราก็เอามาคุยกันเอามาฝึกแต่หนูไม่เป็นหนู
อ่า
ไม่ค่อย
รอว่าเอ้ยใครบอกให้ทำหนูก็ลองทำดูแล้วก็ทำได้
ใช่
แอร์นี่ได้จากใครเออ
ตอนแรกจีโน่มันทำได้หนูก็อยากทำมันอยากทำหนูก็ฝึกมาเรื่อย
อ่า อ่า
อ๋อจีโน่ได้ก่อนเหรอ
ๆใช่ได้ก่อน
ได้ก่อนนานไหม
นานอยู่ค่ะ
อื
อาทิตย์สองอาทิตย์
ม
ก็คือเราก็ฝึกไปพร้อมกับจีโน่เลยดูจีโน่ทำแล้วเราก็ทำตาม
จีโน่มันเล่นสเก็ตมาก่อน
ตอนไหนได้ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ
รู้สึกไงบ้างตอนนั้นอะที่แบบว่าทำได้แล้วอะไรเงี้ย
number one เลยค่ะ โอ้ my god แบบตัวเองขึ้นสวรรค์ไปเลยอะ
ฝึกมานานไหม
นานค่ะทรหดมาก
ประมาณสักกี่เดือน
นานค่ะนานมาก
เป็นท่าที่ติดอยู่ท่าหนึ่งเลยใช่ไหมกว่าจะได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เท่าที่ฝึกมาท่าไหนยากที่สุด
แอร์
แอร์
ก็แอร์อยู่ดี
เออเนาะ
air back มันสวยมากนะ air back ไอ้นี่ก็ถือว่าลอยนะพอได้ air frontside แล้วก็ air backside ก็มาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
air backside ได้หลังๆค่ะ
ได้
air back หนู NYLA แต่ว่ามัน
โอ้โหก็นานมากนะพี่เอก NY อ่ะก็คือ
อืม ใช่
ใช่
ทำได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทุกวันนี้พวกพี่ air back ยังไม่ได้กันเลย
ใช่ไม่ได้เลยยากมาก
หาไม่เจอเลยอ่ะ
ยากจริง แต่พี่จำความรู้สึกตอนที่พี่ทำได้ได้นะ
อืม
ช่วงระหว่างฝึกอะรู้สึกว่าโหดมากอะกว่าจะแบบเป็น step เลยนะเอาตั้งแต่เนินเล็กๆค่อยๆแบบนี่หันหลังกระโดดขึ้นบอร์ดอะไรเงี้ยคือแบบทำตาม
อืม
step เลยอะ
ใช่
จนแบบพอขึ้น ramp เริ่มกระโดดเริ่มกระโดดอะไรเงี้ยเริ่มทำไปเรื่อยๆจนมันติดอะจำความรู้สึกครั้งแรกได้เลยว่าแบบโหแบบโคตรสะใจเลยอะ
สุดยอด
อืมเพราะตอนนั้นก็อยู่กับพี่เอกนะ
ใช่
ก็เหมือนกันนะความรู้สึกแอร์ครั้งแรกของพี่พี่เอกก็อยู่พี่ก็แบบเฮ้ยได้เฉยเลยอะไรงงๆกันต้องค่อยๆเข้าใจนะเรื่องพวกนี้
เออ อืม
ถ้าเกิดถามว่าท่าอะไรที่หนูรู้สึกว่าแบบเป็น signature ของหนูมีป่ะมีในใจ
ท่าไม้ตายอะเอาท่าไม้ตายง่ายๆเลย
ท่าไม้ตายเออแบบรู้สึกว่าโน่มันก็ทำไม่เนียนเท่าหนูหรอกอะไรเงี้ย
เออ
เตียวโต
เทลโตอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยเทลโทเหมือนปูเป้เลยเหรอท่านี้เอามาจากไหน
พี่คาเป็นคนสอน
พี่คัสสอน
เอ้ยแต่พี่ไม่เคยเห็นคัดเล่นท่านี้เลยอ่ะ
คัดมันชอบยุ
ก่อนพี่ ทำคนแรกเลย
เพิ่งมาจริงจังฝึกท่านี้ก็ตอนโคโค่มันนึกได้ขึ้นมาในหัวก็ทำ
ไม่ได้ครับ
เพราะพี่เห็นอยู่สองคนที่ทำอ่ะ ก็คือมีปูเป้กับแองจี้สองคนนี้แหละที่พี่เคยเห็นว่าเออที่เห็นเขาทำอ่ะแล้วก็แบบเป็นท่าที่จดจำของพี่ท่าหนึ่งเลยนะ
ก็คือ ใช่ใช่ที่เห็นบ่อย เอออะไรวะนะเห็นนะ
แล้วก็มาให้อาจารย์ปูเป้ช่วยสอน
อย่างแองจี้อย่างเงี้ยเคยแบบเจ็บหนักๆบ้างปะ
เจ็บเข่าค่ะ
เจ็บเข่าเกิดจาก
เล่นไปบ่อยๆแล้วไม่ยืด
ขนาดเด็กยืดหยุ่นอย่างเงี้ยนะแล้วพอไม่ยืดก็เจ็บหนักได้เหมือนกันนะเออเห็นว่าทุกวันนี้ก็ยังเจ็บอยู่
ก็ยังเจ็บอยู่ค่ะ
ก็ต้องค่อยๆบำบัดไป
หนูล้มหรือว่าอะไรหรือเปล่ามันถึงแบบเจ็บ
คือเมื่อก่อนหนูใส่สนับแล้วหนูเอาเข่าสไลด์ใช่ไหมคะพอหนูแบบเริ่ม
อ่ะ อ่า
อ๋อใส่สนับ
ถอดสนับแล้วมันก็เอาเข่ากระแทกบ่อย
ใช่ไหม
คือมันไปติดตอนที่ใส่สนับเข่า
ๆใช่
เอออันนี้พี่ก็เป็นนะเวลาล้มอ่ะพี่จะเอามือเท้าตลอด
แล้วพี่เอก็จะใส่สนับมือตลอดแล้วพอไม่ใส่ก็ยังเท้าอยู่
ใช่จะใส่สนับมือตลอดพอไม่ใส่ก็ทุกวันนี้ก็เจ็บมือแบบเจ็บมากอะ
เอ๊ะเราควรใส่หรือไม่ใส่วะเนี่ย
เหมือนเราเคยล้มแบบท่านี้จนแบบเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ทั้งสองโอ้เหรอ
สอง
ก็ต้องเบาๆนะก็ต้องค่อยๆเล่น
หนูเอา
มีครั้งไหนที่ประทับใจที่สุดไหมในการแข่งอะ
ทุกงาน
เอาที่แบบประทับใจแบบที่สุดเลยอะ
เซิร์ฟสเปซ
เซิร์ฟสเปซที่ได้ที่3ใช่ป่ะทำไมถึงประทับใจรายการนี้
หนูทำเทลโตติดหนูดีใจมากเลย
อ๋อทำท่าไม่ตายเขาติด
อ๋อ อ่า
เรียกว่า perfect run อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นรันแรกที่แข่งประมาณนั้นหนูดีใจมากเลย
แต่ดูเหมือนหนูชอบงานแข่งนะจะชอบบรรยากาศงานแข่งเพราะอยากเจอเพื่อนๆในวงการเงี้ยเหรอ
แล้ว
ใช่
เหมือนอยากมาสนามตอนคนเยอะๆอยากไปแข่งแบบเจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
ตอนนี้พอเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นไงบ้างอยากยังอยากแข่งอยู่ป่ะ
ก็อยากไปเที่ยวสยามละ ตอนนี้ก็เห็นอยากไปเที่ยวสยามอยากแต่งหน้าอะไรก็
ตัดออกค่ะ
อยากไปเดินพารากอนอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมโอ้ไม่
ไม่รู้
โอ้ย
อยากแข่งแล้วว่าอยากไปเที่ยวมากกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
เดี๋ยวหัวเข่าหนูเป็นแผลอะไร เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วยังชอบเล่นอยู่ป่ะอยากแข่ง
ชอบค่ะชอบ
ชอบอยู่ใช่ไหม
ชอบ
ถ้ามีแข่งก็แข่ง
ก็ไป
พ่อหนูก็พาไปทุกงานแข่ง
ใช่
พ่อเขาก็พาไปทั้งแองจี้จีโน่ก็พยายามสนับสนุนนะพาไปแข่งนี่แต่ปูเป้ไม่อยู่แล้ว
อ่า อ่า มีอะไรอยากเมาปูเป้ป่ะ
เมาปูเป้หน่อยแล้ว
คู่แข่งเราอะมีอะไรไหม
รู้สึกยังไงเขาเล่นเป็นไงดีไหม
โอ้ตะกี้นี้ปูเป้เมาเราเยอะมากเลยนะ
ปูเป้เมาเยอะนะ
ดีค่ะแต่ว่าไม่เท่าหนู
นี่แล้วก็ไปซัดกันในงานจริงอีกแล้วสองคนแต่ปั๊มแท็กต้องให้เขา
ต้องให้เขาแล้ว
ไม่สู้แล้วใช่ปะ
หนูไม่สู้แล้ว
เว็บแรมนี่เรายังพอสู้ได้
ตัวจริง เฮ้ย
สู้ได้
ได้สู้ได้
สบาย
แข่งด้วยกันตลอด
ตอนแข่งนี่หนูใครคิดไลน์ให้หนูอะ
หนูไม่มีลาย
ก็คือเล่นตามที่คิด
ของพี่ @x19 ไลน์พี่ได้เลย
ไม่ใช่คนละลายพี่อะไรวะเนี่ย
อ๋อโอเค โอ้ my god
ทั้งหนูทั้งจีโน่คิดเอง
คิดสดเลย
ทางพ่อไม่ได้มากำหนดให้ไม่มี
ไม่
ไม่มีวางแผนไว้เลยว่าแบบอย่าง45วิเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบไปกี่หน้าถึงจะจบจะเล่นท่าอะไรบ้างหรือว่าเราไปตามสัญชาตญาณเลย
ตามสัญชาตญาณ
อ๋อเหรอ
ก็เหมือนเล่นปกติ
โอ้โหแล้วเคยมีแบบ ผิดพลาดบ้างไหม
ผิดก็แก้ใช่ไหม
ผิดก็แก้
ก็แก้ไปตามสัญชาตญาณเราเงี้ยเหรอ
ใช่ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ยอมรับ
แล้วก็ไปร้องไห้นั่งร้องไห้ไม่เอานะ
เออไปนั่งร้องไห้เฉยๆยอม
หยอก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 เศร้าจริง
ก็ถือว่าซ้อมจนเข้าเส้นนะเล่นอะไรก็ได้แล้วอะไปตามคิดเลยอะ
นึกท่านั้นก็คือทำเลย
เออ
มันไม่เหมือนเราเนอะเหมือนเรายังต้องคิดกันอยู่เรื่องหนึ่งคือที่บอกว่าเหมือนแองจี้อะแข่งกับปูเป้อะพี่
ใช่ อืม อ่า
ตอนนี้มันมีแข่งออนไลน์ก็คือของบราซิลอะ
อ่า
stage แรกผ่านไปแล้ว
ISO
ISSA
เอาเลย
พี่ไป ISO อะไรสองคนนี้มันได้ที่แองจี้ได้ที่2
ใช่
ปูเป้ได้ที่
อ่า
ใช่
3เอาอีกแล้วไปแข่งกันใน
อ่า
worldwide นะโลกแบบแข่งออนไลน์ส่งคลิปไปอ่ะ
อ่าอันนี้ แข่งกับต่างประเทศแล้วแข่งกับต่างประเทศ
แต่นี่คือแข่งกันทั่วโลกนะเด็กหลายคนส่งนะสองคนนี้ก็ขึ้นแท่นอีกแล้วเด็กไทย3คนขึ้นแท่นหมดเลย
อ่า อืม ใช่ มีปูเป้แองจี้
มีโคโล
แล้วก็โคโล
ได้ที่ 1แต่โคโลเขาไปเล่นสเก็ตแล้วโคโลเก่งมากครับแล้วเนี่ยนี่ก็ไปได้ที่2ปูเป้ได้ที่
ดีใจไหมชนะปูเป้
ใช่
3เนี่ยแหละไปชนะกันเวทีนั้น
ดีใจค่ะ
แล้วเดี๋ยว stage นี้ก็ลงอีก
เชิญชวนให้คุณผู้ชมเอาใจช่วยเราหน่อย
เชียร์หนูด้วยค่ะ
ท่าอะไร
เชียร์หนูด้วย
ท่าอะไรวะเนี่ย
หนูมีความคาดหวังไงกับ surfskate มั่งกับกีฬานี้มั่ง
หนูเคยคิดว่ามันจะมีแบบว่าเป็นระดับโลกหรือเปล่า ถ้ามันมีหนูก็อยากให้หนูไปอยู่จุดๆนั้นได้
ทางเนี้ยทางผมก็พยายามสนับสนุนเรื่องนี้อยู่นะหาวิธีไงก็ได้นะคือเรารู้กันอยู่แล้วว่า surfskate มันให้อะไรมากกว่าที่เป็นแฟชั่นหรือเป็นแค่กีฬาแล้วมันมีหลายอย่างเด็กเก่งอย่างเงี้ยเราไม่มีเวทีนะพี่เอ็ก
ใช่ ใช่ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับที่มองเห็นกีฬานี้นะครับเป็นกีฬาที่
ไปต่อได้
มันไปต่อได้จริงๆนะครับแล้วก็เด็กไทยเนี่ยเก่งมาก
เก่งโคตรเก่ง
เก่งจริงๆวัดได้จากรายการนี้เลยพี่ว่านะไอ
ใช่ใช่ใช่
ISS เนี่ยที่เป็นแบบระดับ
ISSA
worldwide ครับก็ถือว่าเด็กไทยนี่ไปกวาดมาแบบโอ้โห1 2 3นี่คือเด็กไทยหมดเลย
ไม่ใช่1 2 3พี่เอ็ก1 ถึง 10เป็นไทยหมดเลย
และรุ่นผู้ใหญ่ก็
ติด rank top top อยู่
ขอความกรุณาด้วยครับ
โอ้โหวายมันสายยันเลย ให้แองฝากได้แล้วนะฝาก
ฝากหน่อยฝากถึงคนที่เขาไม่ได้เล่นแล้วอ่ะอยากให้กลับมาเล่นไหมหรืออะไรยังไง
เชิญชวนเชิญชวน แล้วใครที่ยังไม่เคยเล่น
อ๋อมาเล่น surfskate หน่อยค่ะ มาเจอหนูเนี่ยแหละ หนูไม่มีคนแข่งด้วยแล้ว
<laughs> ชอบตรงหนูไม่มีคนแข่งไม่งั้นหนูจะเล่นกับปูเป้2คนแล้วนะบอกเขาไปว่าจะเหลือหนูแค่2คนแล้ว
ใช่ จะเหลือหนูแค่2 คนแล้วค่ะ มาเล่นกับหนูหน่อยค่ะ
<laughs> แล้วสำหรับพ่อแม่ที่แบบอยากให้ลูกมีกิจกรรมเงี้ยแองจี้มองว่า surfskate มันให้อะไรกับแองจี้บ้าง
ให้ มิตรภาพดีๆ ให้เพื่อน
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแบบ แข็งแรงค่ะ
แล้วเหมือนมันเอาชนะตัวเองด้วยปะเหมือนเราเคยคิดว่าเหมือนแอร์อย่างเงี้ยแองจี้คิดว่าเราทำไม่ได้แต่เราฝึกไปเรื่อยๆสักวันมันก็ทำได้
มันก็ให้ตัวเองกล้าทำในสิ่งที่อยากทำ
ก็หวังว่าแองจี้จะเล่นต่อไปแล้วเก่งขึ้น
สาธุค่ะ
อย่างน้อยก็
สาธุเอาใจช่วยครับ
<laughs>
ก็เสริมจากน้องแองจี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นในการเล่น surfskate นะครับผมต้นแบบที่ดีเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยเล่น
ใช่ครับ
surfskate นะครับไม่เพียงแต่เด็กๆเท่านั้นนะผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้นะครับผมอายุ40แล้วผมก็ยังเล่นอยู่นะครับหรือว่าผมก็เคยเจอคนที่อายุมากกว่าผมนะแบบ 50ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเรามาออกกำลังกายด้วยกันแองจี้อยากจะพูดอะไรไหมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหรือโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
50
ติดตามไอจีหนูด้วยค่ะ ตรงไหน
มาเข้ามาเร็วเข้า
ปูเป้
แล้วก็
มาช่วยเพื่อนหน่อยนี่
เข้ามาเร็วเนี่ยแก๊งเด็กแก๊งเด็ก
แก๊งเด็กแก๊งเด็กอ่ะ
แก๊งเด็กนี่ปูเป้
คู่แข่ง
<laughs>
นี่แหละครับเรา
ก็เพื่อนกัน
รักกันค่ะ
ก็จะได้เห็นอะไรแบบนี้แหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะแล้วมันกอดกันตึงอะไรตรงนี้
รักกันมาก
ประมาณนี้ครับผมก็เทปนี้ไปก่อนนะ
อย่าลืมอะไรครับฝากหน่อย
ทำพี่เอ็กซ์ลองฝากบ้างดิพี่เอ็กซ์ลองฝากบ้าง
ไม่เอาพี่กดกระดิ่งยังไม่เป็นเลย
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับใครอยากให้เราสัมภาษณ์ใครก็ลองคอมเมนต์ลงมาข้างล่างคลิปได้เลย
กล้องนู้นนะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
กล้องไหน กล้องนี้กล้องนี้
อ้าวเหรอ
อ้าว
วันนี้
โอ้โห
อ้าวเอาใหม่เอาใหม่
ลาไปก่อนครับ
มั่วว่ะวันนี้มั่วว่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> แข็งเด็กแข็งเด็ก
ไปละ
ต้องไปเล่นอีก